ณีเมื่อผู้ประกันตนโดยเฉพาะผู้ประกันตนที่ทำงานอยู่กับสถานประกอบการขนาดเล็กเนี่ยเมื่อเขาตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะทำให้ถูกบีบให้ต้องลางานแล้วก็แต่ว่าถึงว่าหากผู้ประกันตนนะครับมีคู่สมรสประกันสังคมยังได้รับความคุ้มครองของข้าราชการและก็จะได้รับสิทธิ์บัตรทองซึ่งก็จะรวมไปถึงการฉีดวัคซีนแล้วก็การดูแลต่างๆจากสปสช.ประกันสังคมให้ นั่นหมายความว่าท่านที่เป็นคนที่มีรายได้น้อย เฉลี่ยแล้วไม่เกิน 100,000 บาทต่อท่าน
พื้นฐานของเราเนี่ย ข้าราชการรัฐจ่ายอย่างเดียวเป็นเงินของพวกเรา ผมก็เป็นทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้าง ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจ่ายเงินสมทบสามเท่า ทั้งเงินเราได้เป็นเงินของเรา แต่ประกันสังคมต้องช่วยบริหารจัดการ เรามีอยู่7สิทธิ์วันนี้สิทธิ์
ก็มีเยอะเพราะฉะนั้นบางคนสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาล แต่จ่ายประกันสังคมมาตลอด เขาเฉลี่ยให้คนอื่นมาตลอด แต่เขาไม่เคยได้รับเสียงนี้เคยได้รับฟังมาในฐานะผู้ปฏิบัติเขาก็บอกว่าแล้วไม่ให้อะไรคืนกับเขาบ้างเลยหรือ อันนี้ ที่ได้รับฟังมานะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า ขอให้ทางท่านไปพิจารณาตรงนี้ด้วยว่า คนที่เขาสุขภาพแข็งแรงก็เป็นบุญของเขา แต่เราควรจะให้อะไรตอบแทนเขาบ้าง